Yolk เขาออกทาร์ตไข่รสใหม่มานะ เปิ้ลก็อยากจะชิมดูก็เลยสั่งมาลองดูนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่น Pick a Yolk กันด้วยดีไหมอันแรกเป็น original นะคะอันที่สองเป็นรส dirty กาแฟนะ แล้วก็รสทรัฟเฟิลนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ คุณลองเลือกรสชาติที่คุณน่าจะชอบ หรือว่าคุณสนใจ หรือคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะชิมมากที่สุดก็ได้ แล้วเรามาเล่น Pick a Yolk กันค่ะว่าความรักของคุณจากนี้ไปนะ จนถึงสิ้นปีเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เลือกได้แล้วมาดูกันนะสำหรับคนที่เลือกรสแรกนะคะ original นะ ความรักของคุณจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีจะเป็นยังไงบ้างนะ ถ้าเกิดว่ามีคู่กรณีก็นึกถึงหน้าเขาได้ค่ะ เรามาดูกันว่าพลังงานความรักของคุณนะ จะเป็นยังไงบ้าง สาม ใบนะ กองที่ หนึ่ง นะคะ original นะ Free yourself อ่ะปลดปล่อยตัวเองนะ ให้เรารักตัวเองก่อนสำคัญที่สุด Romance feeling ค่ะ แล้วก็ this could be the one ตายแล้วพลังงานนับจากนี้นะ ถ้าคุณโสดอยู่นะ ต้องบอกค่ะว่าคุณเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่เลย คุณมีแนวโน้มสูงมากเลย จากนี้ไปจนถึงสิ้นปี คุณจะมีโอกาสได้เจอเจอใครบางคนนะ ที่เป็น this could be the one ค่ะ คนที่ถูกตาต้องใจกับคุณมากๆ แล้วก็บรรยากาศ energy ก็คือ romance มากๆนะคะ ก็ยินดีด้วย คนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะเปิ้ลมองว่ามันมีโอกาสพัฒนา แต่เหนือสิ่งอื่นใด free yourself แปลว่าอะไรป่ะ เราต้องเป็นตัวของตัวเองก่อนอันดับที่หนึ่งเนอะอะไรที่เรารู้สึกว่าเรามีขอบเขตอะไรที่เราไม่ชอบเนี่ยจำเป็นจะต้องสื่อสารพูดคุยเหมือนกัน แล้วเราจะได้ปลดล็อกตัวเองนะคะ หรือใครที่กำลังอยู่ในช่วง move on เจอความสัมพันธ์ที่ toxic ถ้าคุณหลุดพ้นจากพลังงานที่ไม่ดี คุณจะเจอความรักใหม่ค่ะ ที่เขาบอกว่า this could be the one เนาะหรือความสัมพันธ์ถ้าตอนนี้ละหองละแหงอะไรกันอยู่ คุณพูดคุยเคลียร์จิตเคลียร์ใจอะไรกันได้นะ มันจะกลับมาโรแมนติกสานสัมพันธ์กัน เช่นเคยและนี่คือกองที่หนึ่งค่ะพลังงานดีมากๆเลย ไปต่อกับกองที่สองนะคะรสนี้เลยค่ะรส dirty นะคะหรือว่ากาแฟนั่นเองนะมาดูกันค่ะว่าความรักของคุณนับจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีจะเป็นยังไงบ้างนะคะมา attraction อ่ามีแรงดึงดูดคุณจะมีเสน่ห์นะ chemistry ตายละดึงดูดมากๆจริงๆด้วยนะ แล้วก็ pay attention to the red flag ค่ะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะ คนที่เป็นคนโสดอยู่เปิ้ลจะบอกเลยค่ะว่าคุณมีเสน่ห์มากๆ มันจะมีคนเข้ามาแน่ๆ แต่ให้เราระมัดระวังสัญญาณอันตรายค่ะ red flag ที่เราจะมีเนอะว่าคนคนนี้เขาเข้ามาเล่นๆ เขาเข้ามาจริงจังจริงใจไหม หรือว่าเข้ามาเพราะลุ่มหลงทางกายเฉยๆระมัดระวังความสัมพันธ์ที่มาเร็วด้วยนะ เพราะว่ามันอาจจะอุ้ยเร็วเกินไปหรือเปล่า love bomb หรือเปล่าทำไมเขาดูพุ่งเข้าหาเราเยอะจังเลย หรือว่าความสัมพันธ์เนี่ยเขาโสดไหมหรือใดๆก็ตามเนอะที่มันจะเป็นสัญญาณให้คุณเอะเนี่ยขอให้คุณเอะไว้ นะคะ รวมถึงคนคุยความสัมพันธ์ชัดเจนด้วยนะ เปิ้ลมองว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดความสัมพันธ์มันดูไม่คืบหน้าหรือใดๆ คุณสามารถ จะเจอกันพูดคุยกัน แล้วก็ ทำให้ความสัมพันธ์มันมีความกระปรี้กระเปร่า มีความแบบดึงดูดกันได้มากเลยนะ เปิ้ลมองว่าดีมากนะ แต่ว่าอะไรที่เคยมีปัญหาอะไรที่เรารู้สึกเอ๊ะต่างๆเนี่ยเปิ้ลก็แนะนำว่าเราอย่าปล่อยผ่านเนาะอย่าแบบเออตอนนี้ดีกันแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเก่าช่างมันละกัน มันจะเป็นปัญหายืดเยื้อยาวนาน ก็แนะนำว่าให้เราเปิดใจพูดคุยเคลียร์ใจกันแล้วความสัมพันธ์มันจะดีนะคะ รวมถึงด้วยความมีเสน่ห์เนี่ยมันอาจจะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์เพิ่มก็ได้นะด้วยความมี attraction มี chemistry อะไรต่างๆเนี่ยใครมีคู่มีแฟนแล้วก็ต้องระวังคนอื่นเข้ามาเพิ่มเข้ามาทางคุณหรือเข้ามาทางแฟนคุณคู่คุณ ก็เป็นไม่ได้ก็สังเกตเฉยๆระวังแต่ว่าอย่าถึงขั้นระแวงนะ ส่วนคนโสดไม่มีคู่อยู่แล้วเปิ้ลก็มองว่าตัวเราเองอะโอเค เปิดใจพูดคุยได้ แต่คนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะต้องดูนานๆ ดูดีๆ นิดนึง ว่าเขาเข้ามาเพราะอะไร แต่ว่าโดยรวมคนที่เลือกกองที่สองคุณจะมีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ มาถึงรสสุดท้ายกองสุดท้ายนะคะรสทรัฟเฟิลนะะคนที่เลือกกองนี้เรามาดูกันค่ะว่า พลังงานความรักของคุณนับจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีนะจะเป็นยังไงบ้างสามใบนะ ให้ไพ่บอกค่ะ พลังงานเป็นยังไงบ้างมาค่ะไพ่บอกว่า worth waiting for อ่ะบางคนอาจจะโสดมานานรอคอยเมื่อไหร่ความรักจะพัฒนาเมื่อไหร่จะเจอความรักที่ใช่ make the effort ต้องพยายามนะจ๊ะ แล้วก็ reconciliation ตายละกองนี้ อะไรที่คุณรอคอยอยู่มีแนวโน้มค่ะ ใครที่โสดมานานรอคอยความรักที่ใช่เปิ้ลเชื่อว่าคุณจะได้เจอเจอใครบางคนนะ แต่ว่าคุณต้องพยายามเนาะ make the effort อะแปลว่าถ้าเกิดคุณอยู่เฉยๆอยู่บ้านเนี่ยเปิ้ลคิดว่าคุณจะไม่เจอนะ แต่ถ้าเกิดคุณโอเคเราอยากจะมีความสุขนะ เราออกไปทำกิจกรรมอะไรบ้าง หรือถ้าเราเจอคนที่เราถูกอกถูกใจเนี่ย เราก็พยายามสานสัมพันธ์กับเขาบ้างอ่ะเปิ้ลก็มองว่ามันจะทำให้คุณสามารถพัฒนาสานสัมพันธ์แล้วก็สมหวังลงเอยมีแนวโน้มสูงด้วยว่าเป็น reconciliation ค่ะ คือเป็นคนเก่าๆกลับมา เออ ใครรอคนเก่าก็ยินดีด้วยนะ มีแนวโน้มสูงมากๆ คนเก่าในที่นี้อาจจะเป็นคนเก่าแบบเป็นแฟนเก่าเพื่อนเก่าอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ที่เราเคยรู้จักกันมาก่อนค่ะ แต่ถึงเวลาที่รอคอยกันไปมาอยู่ๆก็ได้กลับมาสานสัมพันธ์กัน หรือกลับมาคืนดีกันก็เป็นไปได้ ส่วนใครที่บอกไม่ได้เจอคนเก่าเลยเนาะ พลังงานในช่วงจังหวะเวลานี้ ถ้าเจอมันจะเป็นคนที่คุณรู้สึกคุ้นเคยผูกพันทำไมเราถึงรู้สึกคลิกกับคนคนนี้จังเลยนะ reconciliation ก็เลยอาจจะหมายถึง ถ้าเกิดเราเชื่อในเรื่องของชาติภพเนอะเราอาจจะเคยเจอกันมาก่อนในอดีตอะไรก็ว่ากันไปเนอะทำให้เรารู้สึกคุ้นเคยผูกพันแล้วก็สามารถสานสัมพันธ์กันอย่างรวดเร็วได้เนอะจากที่เรารอคอยมานาน คุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอเจอใครบางคนค่ะ ใครดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าอยากจะให้ความรักของเราเป็นแบบนี้ก็น้อมรับคำทำนายกันได้นะ หรือว่ามาเล่าสู่กันฟังหลังจากที่เหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วก็ได้ค่ะ ว่าคุณเจออะไรแบบนี้หรือยังนะ คุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะยังไงฝากกดติดตามด้วยนะ กด subscribe กด follow กันด้วยนะคะ จะขอบคุณทุกคนมากๆเลย คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ